สวัสดีครับ อยู่กับผมมาร์ทนะครับ กับช่องกินกับยูครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเมนูของทอดสีม่วงนะครับผม จะมีนักเก็ตคลุกคลุกผงสีม่วงนะครับผม แล้วก็มีมันฝรั่งทอดสีม่วงนะครับ dip ชีส แหม่สีสันน่าทานครับ มาครับมาลุยกันเลย อืม จะรสชาติหวานครับ หวานมันม่วง อืม ลองนักเก็ต อืม ชีสอร่อยมาก อืม สีสันน่าทานมากครับเพื่อนๆ อร่อยมากครับ ครับผมก็หมดกันไปแล้วนะครับ กับเมนูรวมของทอดสีม่วงนะครับผมโอ้อร่อยมากๆเลยครับเพื่อนๆตอน dip ชีสนี่โอ้โหแบบฟินสุดๆเลยครับ มาดูกันต่อนะครับว่าคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมผมมีความสุขมากๆเลยครับบ๊ายบายมูหลานสวัสดีค่ะ บ๊ายบายครับ